กว่าจะยืนหยัดในวงการบันเทิงมาได้นานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ซุปตาหญิงใหม่เจริญปุระ ก็ต้องฝ่าฟันพิสูจน์ตัวเองด้วยการทุ่มเทสร้างสรรค์งานคุณภาพ จนได้รับการยอมรับจากแฟนเพลงและแฟนหนัง ว่าได้เลือดศิลปินจากรุดรณภพคุณพ่อผู้ล่วงลับมาเต็มๆค่ะ
ชีวิตของใหม่ได้ดำเนินแล้วก็เดินทางมาเนี่ยที่สุดของที่สุดที่สุดของที่สุดบางทีเราคิดว่าที่สุดแล้วเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วพอถัดมาอีกห้าปีมีอีกเรื่องที่สุดอีกเหรอมันมีเรื่องที่สุดที่สุดเป็นมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตมาตลอดเวลาทุกๆชิ้นทุกๆอย่างที่ใหม่จับต้องเนี่ยใหม่ทำทำจากหัวใจจริงๆแล้วก็คือเป็นสิ่งที่เราภูมิใจและเรารู้สึกดีมากเมื่อเห็นแฟนๆต้อนรับเราด้วยค่ะ
แม้บทบาทการเป็นศิลปินและนักแสดงจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้เอื้อให้เรื่องรักของเธอรุ่งตามไปด้วย โดยเฉพาะช่วงหลังๆที่ถูกจับตามองเรื่องรสนิยมทางเพศว่าเป็นหญิงรักหญิงค่ะ
ใหม่เกิดมาในโรงเรียนประจำนะคะตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยจนกระทั่งใหม่ไปเรียนโรงเรียนที่เมืองนอกใหม่ก็อยู่โรงเรียนประจำอีกเพราะฉะนั้นก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนหมดเลยถ้าย้อนกลับไปนะต้องกี่สิบปีแล้วเนี่ยใหม่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันมันมีอยู่อะ everywhere in the world จริงๆมันอยู่ทั่วโลกทั่วไปไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเราอย่าไปมองให้มันเป็นเรื่องแย่เพียงแต่ว่าเราอยู่ในสปอตไลท์เราเข้าใจว่ามันก็เลยกลายเป็นแบบไม่ว่าเราจะทานลูกชิ้นปิ้งหรือว่าวันนี้เราจะผอมลงอ้วนขึ้นมันเป็นเรื่องน่าสนใจไปหมดเลยใหม่ยังไม่มีเวลาที่จะไปให้กับสิ่งนั้นนะฮะคือมันต้องใช้เวลาประคับประคองถักทอกันไปความรักถึงจะเป็นจริงเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ยังไม่รีบยังไม่ไม่อะไร
เพราะไม่โฟกัสเรื่องรักแบบนี้ ร็อกเกอร์แหบเสน่ห์จึงทุ่มเทกับงานได้อย่างเต็มที่ ล่าสุดก็เตรียมฉลองครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในวงการ ด้วยการออกหนังสือรวบรวมชีวประวัติในปลายปีนี้ หลังเพิ่งจัดนิทรรศการภาพถ่ายชุดใหม่เจริญปุระ Born to Love You ไปสดๆร้อนๆ โดยหวังให้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณกับเหล่าแฟนคลับค่ะ